พี่เซียนเอกครับพี่เซียนเอกใส่ไม้น้ำอะไรลงในโหลในเหลี่ยมปลากัดของพี่เซียนเอกครับมาครับคลิปนี้พี่เซียนเอกจะมาบอกกันนะครับว่าพี่เซียนเอกนะครับใส่ไม้น้ำอะไรในโหลในเหลี่ยมของพี่เซียนเอกมาดูกันเลยครับนี่เลยครับเพื่อนๆน้องๆนี่ก็คือใบชะพูนะครับต้องบอกว่าใบชะพูเนี่ยเป็น ที่หนึ่งในดวงใจของพี่เซียนเอกเลยที่จะใช้เป็นไม้น้ำในโหลในเหลี่ยมปลากัดนะครับเหตุผลเพราะอะไรครับนี่พี่เซียนเอกจะบอกให้ใบชะพูนะมันมีใบอยู่แค่นี้เห็นไหมครับเวลาที่เราใส่ลงไปนะนี่พี่เอกก็ใส่แบบนี้เห็นไหมครับไม่รู้เห็นไหมนะนี่เห็นไหมนี่อย่างนี้นะเห็นไหมนี่อ่าพอพี่เอกใส่ใบชะพูลงไปแบบนี้ใช่ไหมครับอ่าโดยเฉพาะปลาเครื่องเนี่ยมันจะมีพื้นที่ให้ปลาว่ายน้ำแบบนี้เห็นไหมปลามันก็จะว่ายอยู่ช่วงนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ยเปิดพองปั๊บใช่ไหมเนี่ยมาเปิดพองนะเปิดพองปั๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะมีพื้นที่ให้ปลามันว่ายน้ำเห็นไหมครับนี่เห็นไหมปลามันก็จะว่ายน้ำเดี๋ยวให้ดูก่อนนะนี่เห็นไหม มันจะไม่ชนเครื่องชน หางนะครับมันจะไม่ค่อยแตกเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมถ้าเราใส่ไอ้พวกสาหร่ายหางกระรอกหรืออะไรที่มันมาอยู่ตรงกลางเนี่ยปลามันจะไม่ค่อยมีพื้นที่ว่ายน้ำเนี่ยอย่างนี้นะครับ ทำให้ปลามันขยายเครื่องได้ไวนั่นเองนะพอปลามันขยายเครื่องได้ไวนะครับแล้วใส่ใบชะพูลงไปมันจะอยู่ข้างบนแบบนี้นะพอใบชะพูอยู่ข้างบนแบบนี้เห็นไหมนี่ นะครับอ่าปลาปลานะครับปลากัดเราเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาตินะครับอ่าไม่จำเป็นต้องมีไม้น้ำเต็มโหลนะนี่แค่มีใบชะพูลอยอยู่งี้ปลาจะรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติเลยครับแล้วถ้าพอมันรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติดีแล้วมันจะเริ่มมาก่อวอร์ดนะใต้ใบชะพูแบบนี้นะจะเริ่มมาก่อวอร์ดอยู่ใต้ใบชะพูนะถ้าเขาชิดโหลชิดเหลี่ยมแล้วนะครับอ่าแต่พอเปิดพองก็จะมีพื้นที่ว่ายแล้วอีกข้อหนึ่งนะครับของใบชะพูเนี่ยพี่เจเอกก็จะบอกว่าเวลาที่เราใส่ใบชะพูลงไปเนี่ยอย่างโหลนี้ก็ได้นี่นะมันจะไม่ค่อยมานอนนอนตรงก้นเหลี่ยมนะครับมันจะขึ้นมานอนนี่บนใบชะพูอย่างนี้นะ มันจะทำให้พวกตะเกียบไม่งอชายน้ำไม่งอได้อีกด้วยนะครับช่วยได้นะครับเนี่ยมันจะไม่ค่อยนะครับมันจะไม่ค่อยมานอนอยู่นี่มันจะไม่ค่อยมานอนอยู่ใต้เหลี่ยมแต่มันจะขึ้นมานอนอยู่นี่บนใบชะพู นี่ช่วงนี้นะมันจะมานอนอยู่ช่วงนี้นะครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่พี่เซียนเอกใช้ไม้น้ำมานะไม่ว่าจะเป็นไผ่กวนอิมนะ พลูด่างสาหร่ายหางกระรอกนะครับพี่เซียนเอกมาจบที่นี่แหละครับใบชะพูนะครับ แล้วใบชะพูนะเอาเลือกเอาใบใหญ่ๆใบสวยๆนะครับมาใส่ไว้นะแล้วตัดแบบนี้นะดูนี่ เห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะไม่รู้นี่อ่ะ ปึ๊บอ่ะนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมครับตัดให้เหลือข้อแบบนี้นะพอตัดให้เหลือข้อแล้วแช่น้ำไว้นะครับแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งมันจะงอกรากออกมาแบบนี้นะครับใบชะพูเนี่ยอยู่ได้นานมากนะครับอยู่ได้นานมากบอกเลยนะแล้วมันจะงอกรากแบบนี้นะอยู่ได้นานนะครับนี่โคตรดีอ่ะนี่พี่เอกก็ใส่ไว้แบบนี้เห็นปะ ดูดิเห็นไหมใส่ไว้อย่างนี้นะนี่เห็นปะ ใส่ไว้อย่างนี้ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆจมลงนะแล้วปลามันก็จะรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับเห็นปะ เห็นปะไม่รู้นะพี่พี่เอกไม่ดูนี่นี่อ่ะนี่เห็นไหม เห็นไหมนี่เห็นไหม เห็นไหมก็จะพองดีสีสวยนะพอปลารู้สึกว่าตัวเองอยู่ในที่ที่มันเป็นธรรมชาติครับปลามันจะไม่ค่อยเครียดพอปลาไม่เครียดปลาก็จะเข้าสีดีนะครับเข้าสีดีสีสวยนะครับแล้วก็พองดีเวลาเปิดพองพองดีนะครับคือปลามีสุขภาพที่ดีมีความสุขนะครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับสำหรับไม้น้ำที่ใส่ถ้ามีก็ใส่ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้ครับแต่ถ้าใส่มันมันเป็นปลาป่าปลาธรรมชาติครับเราจำลองธรรมชาติให้นะไม่จำเป็นต้องแบบหูใส่ผักบุ้งเยอะๆใส่ไม้น้ำเยอะๆใส่นะเอาแค่ลอยแค่นี้พอแล้วนะครับพอแล้วนะแค่นี้ปลาก็รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในธรรมชาติแล้วนะครับบอกเลยว่าใบชะพูโคตรดีดีอย่างนี้เลยทุกคนนะก็เพื่อนๆน้องๆนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับลองใส่ดูนะตัดแบบพี่เซนเอกตัดให้เหลือข้อพอตัดให้เหลือข้อไปแช่นะครับเอาไปใส่ล้างให้สะอาดแล้วไปใส่ในโหลในเหลี่ยมนะครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะงอกรากออกมานะครับไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับ ใบชะพูเนี่ยอยู่ในน้ำได้ยาวๆเลยนะครับอยู่ในน้ำได้ยาวๆเลยแหละถ้ามันยิ่งงอกรากออกมานานๆเลยทีนี้นะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับมาแนะนำไม้น้ำนะครับเพราะเห็นเพื่อนๆน้องๆถามมาหลายคนนะครับว่าพี่เซนเอกใช้ไม้น้ำอะไรเห็นไหมที่อยู่ในโหลในเหลี่ยมนะครับวันนี้ก็มาไขข้อข้องใจเพื่อนๆน้องๆกันนะครับก็ถ้าชอบนะครับคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามพี่เซนเอกไว้ด้วยนะครับและถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับก็สามารถนะครับคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่เซนเอกจะมาทำคลิปตอบให้นะครับ